ที่กำลังติดตามค่ะมื้อนี้แม่ครูก็ได้พานางรำเนาะค่ะรำถวายปู่เรียบร้อยนะคะเพิ่นได้บนไว้นะคะรำถวายเก้าคนเนาะค่ะรำถวายปู่มื้อนี้ก็สิมีวันที่ยี่สิบแปดอีกเนาะค่ะเก้าคนอีกค่ะ
ครับผม ครับผมยี่สิบแปดครับ
เพิ่นได้บนปู่ไว้เพิ่นได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
ครับผม
เพิ่นว่าขอปู่เด้อคันได้สี่ห้าหมื่นจังซี้เพิ่นก็อธิษฐานนะคะสิเฮ็ดต้นผ้าป่าแล้วก็เอานางรำมาถวายและบ่แม่นนางรำมาถวายรำถวาย
แน่หนึ่งสองสามสี่
ค่ะเพิ่นก็
นางมา
สมความมุ่งมุ่งมา่ปรารถนาเพิ่นก็ได้มานะคะ
มาถวายปู่ปู่บอกปู่ขานเลี้ยง
ลูกหลานหลายแล้วอย่าถวายพ่อเท่านางรำแล้วสิว่า
ลูกหลานหลาย เออ
รำถวายก็พ่อ
เออ
ลูกหลายหลายปู่ก็ได้ค่ะก็มีพ่ออีหยังเดี๋ยวเปิดเบิ่งกันค่ะเพิ่นส่งมานะคะส่งปัจจุปัจจัยมาร่วมบุญนำ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็เขียนไว้นี่ล่ะค่ะแม่ครูก็เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้ปู่ขอปู่ให้นะคะเพิ่นก็ว่าเอาขึ้นให้ได้เด้อว่าซั่นถวายปู่ สองพัน นะคะแม่ครูสองร้อยค่ะเพิ่นเพิ่นก็เลยหาบ่เห็นบัดนี้ว่ายามหา
เพิ่นซื้อว่าจังไดจ้ะ
สิมันอยู่คนละเคียงบ่อีกเคียงหนึ่งนะคะเดี๋ยวมันหาเคียงเคียงให้นี่เลยอืมสิเป็นอยู่เคียงนี่เพิ่นร่วมบุญมานะคะบ่ขาดสายค่ะ
ครับผม
ค่ะก็มีหลายผู้หลายคนนะคะเทิงพวงมาลัยค่ะพวงมาลัยเพิ่นร่วมถวายนะคะคุณพ่อคุณพ่อจำลองแม่ณฤมลสถาอุ่นนะคะ
ครับผม
คุณพ่อจำลองแม่ณฤมลสถาอุ่นเนาะค่ะเพิ่นร่วมบุญมาตลอดนะคะถวายปู่ สองพัน บาทแม่ครูสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยหญิงหนึ่งร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยค่ะเพิ่นถวายมานะคะค่ะขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อจำลองหลายๆเด้อบ่ได้มาค่ะเพิ่นอย่าหาแท้เพิ่นมาเพิ่นก็เฮ็ดเป็นต้นมาถวายปู่เนาะค่ะ
สาธุสาธุครับ ครับผม
อันนี้นาคน้อยนะคะแล้วก็ยิ้ม
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ นัชชาแล้วก็แม่ครูสองร้อยแล้วก็ถวายปู่ขึ้นถวายปู่ให้ สองพัน บาทนะคะเดี๋ยวจัดการให้เด้อพ่อเด้อค่ะแล้วก็อันนี้ก็นางนุชนาถดลฤทธิ์นะคะถวายปู่ห้าร้อยให้แม่ครูร้อยหนึ่งให้ยิ้มร้อยหนึ่งนะคะผ่านมาทางช่องยิ้มค่ะเพิ่นร่วมบุญมากนะคะอันนี้พ่อนั่นเนาะค่ะหลายผู้หลายคนเพิ่นร่วมมาทั้งแตงโมเนาะค่ะเป็นแตงโมสิเป็นของเอของวันนะคะค่ะกำลังเขียนรายชื่อขึ้นให้พวกพร้อมกับพวงมาลัยนะคะเนี่ยพวงมาลัยสวยๆค่ะเนี่ยที่เพิ่นร่วมบุญมานะคะแล้วเพิ่นบาบนพวงมาลัย
ครับผม ขอบพระคุณครับ เอา
เพิ่นมาเมื่อวานนี่ค่ะเรื่องเมื่อวานเขาจังมา
จัดการให้เด้อ โอ้งาม
พวงมาลัยย้อนหลังครับ
อืม นี่ค่ะพวงมาลัยย้อนหลังก็มี
เอฟซีกาฬสินธุ์อ่านั่ง
นี่เด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นถวายพวงมาลัยแต่ว่าก็เอาขึ้นให้มื้อนี้เนาะค่ะแต่ว่านั่นรายชื่อขึ้นให้แล้วนะคะดอกไม้เพิ่นหมด
ค่ะเพราะว่าดอกไม้เพิ่น ค่ะดอกไม้เพิ่นบ่มีเมื่อวาน
ซื้อแล้วจนดอกไม้เพิ่นหมดนะคะเบิดสวนเลย
ครับ
ค่ะสั่งเป็นกิโลก็มีนะคะมาถวายปู่
ตั้งแต่ปู่ตามีหอนี่โอ้ดอกไม้เปียงหลาย
อืมใส่เปียงเลยปูเทื่อละร้อยเก้าสิบเพอันอันพวง
<laughs> หาบ่ทัน ครับ
<laughs> เราก็พูดแล้ว
ผลิตดอกมะลิบ่ทัน
ค่ะบอกบุญเนาะค่ะบอกบุญมื้ออื่นวันที่ยี่สิบสามนะคะวันที่ยี่สิบสามที่วัดป่าสาสนุบลวรารามเนาะค่ะวัดป่าสาสนุบลวรารามเนาะค่ะทาง
ครับผม
บ้านเทียมค่ะตรงข้ามเนาะค่ะตรงข้ามกับสถานีอนามัยแม่นบ่อนามัยบ้านเทียมเนาะค่ะแล้วก็
ค่ะ
ครับผม
ตรงข้ามทางวัดเฮาก็เป็นด้านซ้ายเนาะค่ะเพิ่นมีธงทิวธงธงทิวนะคะ
อืม
เข้าไปเลยนะคะเห็นวัดป่าสาสนุบลวรารามค่ะมื้ออื่นเช้าก็เริ่มตั้งแต่สองโมงเช้านะคะไปพบพ้อกันอยู่พุ่นล่ะทางวัดพุ่นล่ะค่ะเฮาไปแห่ต้นผ้าป่านะคะร่วมสร้างเพราะว่าเพิ่นก็สร้างกำลังสิสร้างหอฉันเพิ่นก็สั่งของมาเรียบร้อยนะคะพร้อมที่จะสร้างแล้วก็เฮ็ดศาลาพักจักหน่อยนะคะศาลาที่ข้างหอปู่ตาเฮานะคะเพราะว่าเวลา เอฟ ซี ไปนะคะบ่มีหม้องนั่งค่ะแม่ครูก็เลยไปพิพิจารณาปู่ก็เลยอนุญาตนะคะเพิ่นก็เลยเฮ็ดโครงขึ้นมาแล้วก็ขาดสังกะสีหลายสิ่งหลายอย่างพระอาจารย์เพิ่นว่าสิหาเอาก้อนหินอิหยังเฮ็ดธรรมชาตินะคะเป็นธรรมชาติแล้วก็ประตูเนาะค่ะประตูสแตนเลสด้านหน้าเวลา เอฟ ซี ไปหรือว่าไปจำศีลไปภาวนาจังซี่นะคะได้พักผ่อนนำค่ะก็สิมีหม้องพักหม้องเซาหลบแดดหลบฝนเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็จังไปเบิ่งมื้ออื่นก็จังให้ยิ้มเนาะค่ะไปถ่ายทำให้เบิ่งว่าเฮ็ดฮอดนี่แล้วพึ่งเฮ็ดเด้ให้ว่าสร้างบ่ได้จ้างเลยค่ะเพิ่นร่วมทีมอยู่ในวัดค่ะเป็นแม่ชีเป็นพระเฮ็ดซอยกันเนาะค่ะทั้งโยมค่ะทั้งญาติโยมเพิ่นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ที่เฮาได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกันเนาะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ อืม ครับ แสดงว่ากันมีเอฟ ซี ร่วมถวายเครื่องดื่มสิก็ได้ตัวครับนี่
ได้ค่ะเป็นเครื่องดื่มเพราะว่าน้ำเพิ่นก็ขาดอยู่
ครับน้ำครับน้ำก็ขาดนะครับเนาะ
คันนั้นเฮาเฮาอยาก
เราแก
เฮาอยากเอาเอาถวายเพิ่นเป็นรถก็ได้น้ำก็
ครับผมครับ
ก็ได้นะคะแกงมาทั้งยิ้มก็ได้หรือทั้งแตงโมทั้งเอกก็ได้นะคะเพราะว่า
ครับ ครับผม เพราะว่าเพิ่นก็ทำงานเบิดมื้อเนาะครับ
ทำงานมื้อๆเป็นเครื่องดื่มเป็นอิหยังหลายอย่างนะคะเพราะว่าเพิ่น
ครับ ครับผม
เอามาสนับสนุนมา
เฮ็ดเองค่ะเพิ่นนั่นเองทั้งแม่ชีทั้งพระค่ะถือว่าเพิ่นร่วมร่วมแรงร่วมใจทั้งนี่ล่ะทั้งญาติทั้งโยม
ครับ เพราะว่าช่วงนี้แม่แม่ครูกับพระหลายเที่ยวซื้อผักซื้อหญ้าไปถวายนักเรียนนะครับ
ค่ะแม่ ค่ะบ่
โอ้ย
ซื้อ
ซื้อหญ้า
ว่า
ซื้อผัก
ซื้อพักซื้อหญ้า
ซื้อผักซื้อผักซื้อผักก็เนาะ
ซื้อแต่ผักใส่ยิ้มอย่าซื้อหญ้าไปนำเนาะ
เอาทอนยาเนี่ย
เอาแล้วผักเนาะครับเนาะ
เออซื้อผักซื้อมีเพิ่น
กับข้าวกับน้ำครับผม
ซื้อพักซื้อมี
ซื้อผักซื้อหญ้า
เออ
เอามีซีใบแบงค์กัน
ปู่ก็สิว่า
อยู่ว่าเนี่ย
ว่าบ่กินได้หญ้ามันสิว่า
พักมีสี่ใบ
เพราะว่ามื้อมื้อแลงแม่ครูก็สิได้ซื้อผักซื้อมีไป บ่แม่นผักหญ้านะคะผักหมี่
ครับ ผักมีครับ
ค่ะเพราะว่าเอาไปแล้วก็ทีมงานหมอลำเฮาไปทีมหมอลำทีมงานเฮาเนาะค่ะ
ครับผม
ก็สิให้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวไว้รอนะคะ
ครับ
แล้วก็เอาไปถวายทางวัดนำเพราะว่ามันก็ไกลจากตลาดเนี่ยอยู่ในกินห่าลางเทื่อก็ได้ซื้อเป็นไก่เป็นเนื้อหมูเนาะวันเนาะ
ค่ะ
เป็นปลาจังซี้เพิ่นเอาอัดใส่ถังน้ำแข็งไว้ก็เฮ็ดนั่นเพิ่นฉันข้าวคาบเดียวค่ะเฮาก็มีใจใส่ศรัทธาเฮาอยากร่วมนำก็ถือว่าเป็นบุญเนาะค่ะ
ครับผม
ก็แม่ครูเที่ยวถือซื้อของไปทุกมื้อล่ะ
ครับ
ค่ะว่าหั้นก็ไปแม่นเอาเต็นท์ไปถวายนะคะสองสามหลังทั้งเต็นท์เพราะบ่มีหม้องพักเด้
ครับ อืม
ก็เอาเต็นท์ไปนะคะเต็นท์แล้วเพิ่นก็ถวายต้นปัจจุปัจจัยไปว่าเพิ่นก็เททางเนาะค่ะทางให้ว่าคันนั้นคันบ่เททางก็รถเข้าไปบ่ได้ปู่ว่าปู่บ่ไปเด้อซั่นรถมีแต่ขี้ตมฝนตกเนาะค่ะค่ะมันล่มลงหมดเพิ่นก็เลยได้เอาหินลงบ่แม่นแปดแสนพุ่นบ่ค่ะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบูรณะไปเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะอันใดก็เดี๋ยวแม่ครูก็สิให้ทางช่องเฮาไปถ่ายทำให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
เพิ่นลอตเตอรี่มาแล้วแม่ครูสั่งไว้สิบเก้า
โอ้
สั่งหนึ่งเก้าไว้ตั้งว่าห้าสิบใบ
หนึ่งเก้าครับผม
เออเขากำลังเอามาส่ง
ครับผม
อืม
ค่ะก็มีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ที่แม่ครูกำลังไปหยิบไปจับไว้เดี๋ยวนี้หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดค่ะแต่ว่าความฝันแม่ครูจะสิคิวบ่คิวหรอกค่ะเพราะว่าฝันมันเป็นเรื่องล่างนะคะฝันได้สามห้าและสามหก
หนึ่งเก้า ครับผม
ค่ะ
นอนอนอยู่หอปู่ตาที่วัดป่าศาสนุบทวรารามนะคะมื้อไปจำศีลขอนสิแก้ง
ครับผม
ฝันว่าเลขออกแล้วว่าซั่นหาไสก็บ่เห็นเลขตัวใดตัวใดซั่นไปเห็นเป็นสามหกกับสามห้านี่ล่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะฝันสามมื้อขึ้นหลังนี่ล่ะมื้อวันพระนั่นล่ะก็อยากหยิบอยากจับอยากเสี่ยงเบิ่งก็เอาไว้ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
สามห้าสามหกก็ได้ค่ะแต่ว่าที่แน่ๆที่แม่ครูหยิบหนักๆนี่คือหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะคะเด้อค่ะก็สิได้ถามปู่อีกเทื่อนะคะหรือว่าเราบ่ทันบอกก็บ่แน่ล่ะเนาะทางเทื่อคือแม่นบอกแล้วเฮาหยิบถูกแล้วได้ยินปู่เว้าแนวหนึ่งไปเพิ่นไปอีกเด้บัด <laughs> จากสิได้หลายหรือได้น้อยแม่นบ่ค่ะผู้ลางคนก็ขืนขืนลอตเตอรี่ก็มีเด้บัด
ครับ ครับผม ครับผม
<laughs> หลายคนอยู่เนาะ
เออเงินลอตเตอรี่
ค่ะนะนางรำเพิ่นก็ถามเนาะค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวนิมนต์ปู่ให้ค่ะ
สามหกกับสามห้า
สามห้าและสามหกมันจัง
เราจะแม่จำมาเลยมัน
เออมันจังว่าไงว่าสามห้ากับสามหกเธอจะว่าสามหกกับสามห้านะ
เขียนแล้วก็สร้างนะ
เอออะ นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระข้าปู่พุ่มปู่คุณกระคือกระขันกระไหวกระท้องวันนี้วันที่ชาวสอง วันเป่าหมดเมื่อหมดเว้นใช่ไหมยืม
ครับปู่
มันกับว่าเป่าเมื่อมือเมื่อเว้นดอกยืมแต่ว่ามันเป็นวันที่ข้าวข้าวสองข้าวข้าวสอง
เช้า
บ่เป่าเบิดมื้อแม่นบ่ปู่
โอ้ยมันก็ถือว่าเหมือนมึงมันก็ว่าโง่ออกได้เป่าหรอกนี่ว่า
ครับปู่
ผู้เขาหมุนเขาก็ถือเปลี่ยนมาอยู่เออ ผู้คือกับมือสติและปัญญาเด้อืมก็จะเอาแค่ตัวเก้าค่ะตัวอืม มันคือไรแต่มันว่านั่งหนักหน่อยอืม กับเพื่อนเปลี่ยนเสมอ เออถึงว่าเรียนเขาได้กระเสียวเขาหนังเนาะอืม วันนี้นางรำได้มารำสักการะบูชากราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์รำบวงสรวงองค์ปู่พญานาคพร้อมกับรำบวงสรวงองค์ปู่ชีวขาวพร้อมกับปู่ตาอืมผู้ถูกรออืม
บื้อ
เออมีเก้าพระนางด้วยกัน
ครับปู่
มีแต่นางงามๆถึงแก่แล้วก็สวยนะเออมาถึงแก่แล้วก็มีความสามารถ
ครับปู่
เออมือจะน่ารักคนผู้งามๆผู้โตผู้งามจังงองผู้โตผู้งามคือจังจะไม่กินข้าวใบบักขามคืออายพ่อหรา
คือ
บักขามมาเนี่ยเนาะเอิ่ม
ยืมยืมว่าเอานางรำมาถวาย
ครับ
ว่า
ปู่
ถือใจ
ทำไมเขาใบเขาก็บักขามไม่เอิ่ม
ครับปู่
อืมเห็นว่าแค่คือคือใจเอิ่มเคยเคยบ่ละอืม
เคยอยู่ครับปู่
อืมว่าเคยรู้แต่บ่ค่อยคิดหรอกเพราะว่าข้าง
ครับ
พวกมือมันเปลี่ยนแปลงว่าข้างว่าเนาะอืมเนาะ
ครับปู่
ทุกคือทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดอืม เอานางรำมารำถวายเก้าพระนางวันที่ชาวเป็ดก็จะมาเก้าพระนางใช่ไหม
ครับปู่
อืมเออจองไว้แล้วว่าฉันชื่อมันเยอะนะเรื่อง
ครับ
คนดังมันเป็นก็คืออะไรเรื่อง
ครับปู่
เธอจังไรก็ต้องรอชื่อเขียนวันชื่อไว้อืม
คนดัง คนดังคนรอ
เขียนวันที่ไว้
เออเขียนวันชื่อไว้ค่ะตัว
ครับปู่ ครับ
อืมมันจะถือว่าลืมว่าหลงมือกับปืนว่าชื่อข้าวของกับเขียนไว้บอกเขียนเออจะปืนร้ายอืมผมกูชูก็หา เออเขียนไว้ว่าชื่อข้าวของหมดมือหมดเว้นบอกเขาว่าจะคือ
ครับปู่
นั่งร่ำกับมือเก่าพระนางมาร่ำถวายองค์ปู่ตาปู่ที่ประเขา มาขอพ่อมาขอโชคขอราบขอโชคขอหมันคือค่ะคือ เพื่อได้ไปดำรงชีวิตเพื่อได้ปลดเปลื้องหนี้สินเพื่อได้ไปสร้างครอบครัวไหม เพื่อได้คือได้สร้างทางวัดว่าอารามน้ำแบ่งกินแบ่งไข่แบ่งทานเออมันจังจะดำรงชีวิตไปได้เข้าใจไหมลูกอืม
ครับปู่
เรามีแต่อยากได้แต่เราไม่ทำบุญมันก็ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
เปิดเสียงลูก
ก็อยู่ที่การกระทำของเราเออขั้นเท่าคิดดีทำดีเอออีหยังมันก็ต้องดีเมื่อนั่นแหละขั้นเท่าคิดว่าดีทำว่าดีชักมือนึงมันก็ต้องล้มเหลวกับชีวิต เออดำเนินชีวิตไปไม่ได้ เพราะมันขรุแล้วก็มันขระอืมทางโน้นมันขรุขระอืม มันไม่ราบรื่นเหมือนเทคอนกรีตอืมพอแต่มือกระทั่งหินแห่อืมมือกระทั่งลูกรังหินลูกรัง เออคุกคะแล้วก็ไงป่องเรื่อง
ครับปู่
เพราะฉะนั้นอยากให้ทางดีทางราบรื่น เราก็ต้องทำให้มันถูกต้องนะลูกนะ
ครับปู่
รู้จักกินรู้จักทานรู้จักแบ่งแบ่งฉันปั่นชวนให้มีความยุติธรรมในหมกในใจไม่ใช่เห็นแก่ได้เอาเปรียบเอารัด เอออยากได้ของผู้อื่นมาเปรียบของเจ้าของก็ไม่ใช่ เออถึงวันเวลามันกะว่ามันของเจ้าของมาก็ได้คืนให้เขาเหมือนเดิมนะลูกอืมมาเปิดจังขันนะลูกนะ เออทุกคนอืมจะดำรงชีวิตไปได้อืมจะอยู่เย็นเป็นทุกข์นี่แหละ คือทำมันถูกต้องคองร่ำทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตเราจะดีขึ้นชั่วลูกชั่วหลานนะลูกนะ
ครับปู่
อืม จาก ขึ้นการระนานเชิญคุณนี่ ขบานรุ่งร่องชายกับมือเรื่องอืม มาเปิดแค่เนี้ยเนาะเออมาเปิดก็คือล่ะแต่ว่าเริ่มหัวถึงว่านี่นั่งนั่งเต็มเพื่อนอืม เออแล้วก็ถวายต้นผ้าป่าพ่องวดถึงมานี้พ่อจะจัดต้นผ้าป่าเพราะว่านางรำมันเยอะไงเยอะ
ครับปู่
จะจัดวันเดียวเลยเนาะ
ครับ
เออจัดเป็นขบวนเลยให้มันเลี้ยงมันถั่วนะเนาะ
งวดสิมานี่บ่ปู่
เออให้มันเลี้ยงมันถั่วนะเลี้ยงมันจัดไหมมันเลี้ยงมันถั่ว
ครับปู่ ครับปู่
ให้มันแล้วให้มันถั่ว เออจัดนางรำ จัดเก้าทิพพนางอืมเข้าใจวะ
ครับปู่
นางรำเก้าสิบพระนางพร้อมกับต้นปัจจุปัจจัยร่วมเพื่อร่วมทางด้วยบุญบารมีองค์ปู่คือพระขาวพร้อมกับองค์ปู่ตาปู่พุ่มปู่บุคุม เออเจ้าคือเจ้าช้างเจ้าบ้านเจ้าช่องด้วยบุญบารมีไม่ขู่อืมได้ผ้าลูกร้านเฮือข่างเออขอเพิ่มผ้าบารมีจะเอาต้นผ้าป่าคือต้น เอาต้นผ้าป่างวดนี้เอาแค่เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบนะยืมนะ
ครับปู่
เก้าร้อยเจ็ดสิบจังสี่เฮ็ดสี่ขางเฮ็ดสิ่งสมบูรณ์เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับปู่
เออข้างว่าหอดเก้าร้อยเจ็ดสิบมันขางว่าแล้วหรอกว่าได้หรอกอืม
เก้าร้อยเจ็ดสิบ
เออเมื่อคู่ว่าชิบเกตบ่ได้คือพ่อชิบเกตบ่ได้คือพ่อก็หันอืมเอาอยากได้ก็เอาอืมเขาไม่ทุ่มตัวได้หรอกมึงไม่คู่
สิบเจ็ดกับสิบเก้าจ้ะปู่
เออ ทางเขาว่าทางพ่อชิบเก่าแมงบอกว่าทางอืม อืม พ่อชิบเกตแมงว่าพ่อชิบเกตอืม พ่อชิบเอ็ดแมงว่าพ่อชิบเอ็ดหนึ่งหนึ่งอืม
คือหลายเออแต่ปู่
พ่อเข้าถุงแมงว่าพ่ออืม
มีรางวัลนะปู่
อืมทุกรางวัลอืมมีรางวัลอยู่
ครับปู่
เอาอย่างนี้สำหรับวันนี้ใช่ไหมแม่ครูอยากขอเลขท้ายสองตัวจะไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ข้างล่างนางรำก็มารำถวายได้อีพ่อใจดีค่ะใจดีค่ะพ่อว่าค่ะเออเอาเลขท้ายสองตัวบอกเปลี่ยนๆลูกพ่อขั้นจะทำมันว่าไรว่าที่หนึ่งมันเหมือน สิบเก้าไปคือไปไปสิบเก้าไป
สิบเก้า ครับปู่
เอ้าแม่ครูเอามาแล้ว โอ้พอท่านแม่ครูหลักคือว่าสิบเก้าเมื่อไหร่ลืมเออไปยืมไปเจ้ากะยืม
ครับปู่
แม่ครูเอาสิบเก้าเมื่อไหร่บ่
ครับ
ยิ้ม
เอาขั้นยืมบ่ท่านแม่ครูไปสิบเจ็ดไปยืม
ให้ยิ้มไปเย็บยี่สิบเจ็ดบ่ปู่
เออยืมได้จะบ่ได้เบาเนาะยืมสิบเจ็ดไปยืมไป
ครับปู่
เออยืม
ครับ
ขั้นยืมสิบเจ็ดแล้วยืม
ครับ
จะยืมสิบเอ็ดนะเพิ่ม
ครับปู่
สิบเอ็ดแล้วก็สิบเอ็ด
ครับปู่
นะ
ครับ
อย่าลืมขั้นลืมลืมว่าไรนะ
ครับปู่
เข้าใจนะลูกนะ
เข้าใจครับปู่
เป็นเรื่องใช่เขาตัวก็คือเป่าหลังหน่อย
ครับปู่
เจ็ดเจ็ด
ถามว่าจะใช่เรื่องเป่าหรือไม่ใช่วันที่หนึ่งเป่ามันก็เป่าลืมเป่าลืม
ครับปู่
เรื่องออกทอกันนะลืม
เรียกออกต่อกันบ่ปู่
เนี่ยกับช่องร่องนะว่า
สาธุสาธุครับปู่
ว่ามันหมูหน่อยสองตัวพอแล้ว
ครับ
หมูหน่อยสองตัว
หือ หมูน้อย
ซีซี
เออเอามาอย่างอ่ะ
หมูหน่อยสองตัว
ถามว่าเลขวันที่จะเป่าไหมพอเป่า เป่าแค่แน่นอนเลยบนข้างล่างก็เรียกจะมาเถียงดูบางไหนรู้เด้ออืมจะเขาสึกจัดชั้นให้อืมเพราะว่ามันชั้นจอเนาะอืมก็เอาแน่เพราะอะไรเราคือมันเพราะว่าไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ครับปู่ ครับ ครับ ว่าจากปู่ว่าจากปู่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ปู่
ชักคือรู้แต่ว่าเขาถือให้มันชักคือเพราะเรื่องอืมเขาเปลี่ยนก็ได้คือนะอืมของคนเฮ็ดเอาเนาะอืม
ครับปู่ สู่ปู่บ่ได้ดอกปู่
ว่าถ้าพอเฮ็ดเอาพ่อกับพันเขาเก่าเก็บถูกคนเดียว
ปูไปร้อยเบิ่งก่อน
ปู่ฟันปู่สิฟันธงเก้าเจ็ดศูนย์นั่นบ่ปู่กันปู่เฮ็ดเอา
ไปร้อยมึงแล้วเขาทับหน้าทับหลัง
ปูไปต้องไปร้อยเบิ่งก่อนเหลืออีกบ่กี่วินาทีจ้ะปู
เอาเขาชื่อท่านสิพ่อกับไปเบิ่งก่อนเบิ่งได้รู้ถึงว่า
จ้า
พ่อกับบ่งูเรื่องพ่อฉลาดแต่ว่าพ่อไปเบิ่งอยู่แต่ว่าเขาทับมาอีกไหนนะ
ต้องซับใหม่
ครับปู่
มาถือจังไหนล่ะพ่อจอบพ่อชอบพ่อเฮ็ดหนักขึ้นหนังเรื่อง
ผู้เดียวพิซซ่ากับอัน เค เอฟ ซี ไปอยู่เพิ่นสิบ่ให้อยู่บ่ปู
ว่าก็ไปว่างไว้นั่นนะก็คือหายรู้นั่นนะแต่ว่าก็คือว่าเต็มที่อืม
อืม
เขาก็หวานระแวงคือกันเรื่อง
ครับปู่
ผู้เขาเอาก็ได้อืมเอาใจโก้ก็ได้หัวหน้าเลี้ยวเห็นว่าทางโอ้คือจังไหนเนาะว่าทางหากกูบ่หายพ่อก็จะพิฆาตขึ้นเมื่อว่าทางเออคิดร้ายเนี่ยร้ายมุ่งเลย
ครับ ครับปู่
พิฆาอืมไก่เคเอฟซีอืมก็ได้อืม
พิซซ่า พิซซ่าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
ได้ไม่ได้เออเขาว่าถ้าเอานี้ไปหายได้เพราะว่าโป่งค่ายก่อนได้คือกับอืมโป่งค่ายอืม
พิซซ่า
ให้เจ้าคือน้ำบอกเจ้าคือคือนะอืม จะขั้นก่อนรู้แล้วขั้นก่อนคืองางเอานั่นละอืม เออพวกมันเรียกเรียนคุ้มปักเสียจวนเด้อเรียกงางรู้บ่อืม
เลขเรียนเลขงาน
เออเรียกแรงว่าสั่งบอกเสียจวนบึ้งว่าสั่งอืมเขาว่าภาษาไทยเนาะภาษาเฮาก็แรงว่าสั่งอืมอันนี้
ครับปู่
อันนี้เรียกงางไม่ลืมว่าอืม
ของปู่เลขยางบ่ปู่
เออขั้นก่อนนะลืมขั้นก่อนก็ต้องงางลืม
ครับ ครับปู่
โอ้เรียกงางมาขึ้นคืองางก็ลืมอืม
ยากบ่ปู่
ผู้ผู้การ
เอาพิซซ่าให้แล้วก็ถือว่าเร็วหรือบอกก็คือคืออะไรก็ได้
จะยืม
ได้ได้พ่อพ่อว่าได้รู้ว่าทำใจเย็นว่ากันเดี๋ยวก็พอแล้วพอ เออเอาจัดให้เนาะจัดไปเนาะเดี๋ยวใจเย็นวันนี้เอาอาหารกลางวันไปก่อนนะยูมา
ครับปู่
นางเท้าอุดมแก้วมณีขอถวายพวงมาลัยเก้าพวงพร้อมกับปัจจุปัจจัยสองร้อยบาทนะลูกเนาะอ่ะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือวัดอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาเจริญเจริญอืม
หนึ่งห้าศูนย์
เอารับขันก่อนอืมอันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องอีนางแตงโม พารวยนางปียนุชนางอ่างคณะนางมารีเออถังเงินค่ะอืมเอาว่านั้นคือกูถังเงินค่ะว่าจะคือหรือเปล่า
เขียนต่อไปเลยค่ะปู่
นางมารีถังเงินค่ะว่าถามว่านั่นคือกูขังมือ
ค่ะแตงโมตื้อ
เออแถมของมาแตงโมเออ
เติมซื้อ
นางวงเดือน
อยากแล้ว
ถังเงินค่ะ
ขัง
นางมาลีถังเงินค่ะว่าค่ะ เบิ่งดูอีนังอีนังก็ก่อน
เพิ่นเขียนมาก็เลย
อ่าน พอเลยเรียกชื่อคนหลายอยู่คนนี้คือว่าอ่าน
ซื้อสังเงินซื้อ
สั่งเงินซื่อ
จะบอกว่าจบเลย
ซื้อสังซื้อ
ๆ
เขาเติมเงินให้เพิ่นพร้อม
เออ
บ่สั่งค่าเงินนั่นล่ะ
นางมาลีนางประตูถังเงินแต่ว่าค่ะเอาเอาไว้ตั้งหากเพราะว่าเขาโตมาก
ค่ะ จ้าบ่
ครับปู่
เออนางทุกกายอภัยราชอืมแล้วก็นางวาลีประกอบกูนกูนไปเขียนคุณแต่เราอูไว้รอริ่งคุณนะ
<laughs>
เออ ประกอบกระรู เหมือนกันเนี่ยจะเปิดเขียนกันค่ะ
นั่ง นั่งจดชื่อเงางกเงางากอยู่ปู่
ประกอบกระรูอะค่ะประกอบกูนน่ะโอ้
หัวหัวโขกเตียงดังโป้เลย
เพราะมันพอปากไปเลยเรื่องนั่งรักหน่อย
<laughs>
ประกอบ
ก็ประกอบกระรู
<laughs>
เออนางขวัญตาพลจ้า นางคำพรอาจกล้า นางสาวนิพาพรไกลคือวันเออก็มือกระถือคือแบบอันว่าคือเนี่ยอ่านได้ดีพอว่ากัน ปวดตาหรือว่ามาแต่ถ้าถือเป็นคู่คู่สอนคณิต คณิตศาสตร์เนาะ
ครับปู่
อันนี้คณิตภาพเป็นประธาน เนาะ อ้าวให้ลูกหลานทุกคนร่วมบุญมาให้มือโขกมือรักมือโขกมือหมานแล้วลูกเออหึงหึงแล้วก็รวยอาจจะเดินจะเดินลูกอืม โอ้ยพอเขียนตั้งแต่กะอ้างไปโรด